สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ การนำไข่ไปเพาะนะคะ ไม่เพาะที่นี่เขาจะทำให้ดูจากที่อื่นแล้วที่นี่รู้สึกเขาจะทำแปลกกว่าที่อื่นนะคะ นะคือไข่เนี่ยเขาจะปล่อยให้อยู่ที่ขอบเนี่ยที่ขอบบ่อนะคะสิบวันเลยค่ะ สิบวันเลยนะคะเนี่ยเขาก็จะดูว่าพอพอขอบ พอขอบไข่เนี่ยนะฝักไข่เนี่ย ออกสีเข้มเข้มน้ำตาลถึงดำนะคะเนี่ย นะขอบขอบที่ก็ติดกับปูนนะคะเขาก็จะมาแซะออกไปนะคะแซะออกไปเสร็จนะคะ ดูนะคะ ดูตรงไหนมั่งอ่าอันนี้อันนี้เป็นไข่ที่ที่ที่สมบูรณ์นะคะที่ดี นะคะ เนี่ย นะคะที่สวยมากนะคะไข่นี้นะคะ จะออกสี สีอะไรอ่ะสีส้มๆไหม นะฮะสีอย่างเงี้ยนะฮะ เริ่มเริ่มมีขอบสีดำเขาก็จะแซะคือสิบวันเนี่ยเขาก็จะแซะไปที่บ่อเพาะฟักนะฮะ ไปที่บ่อเพาะฟัก แล้วเขาจะไปละลายน้ำเลยนะคะละลายน้ำเลยนะ ละลายน้ำเพราะบอกเปอร์เซ็นต์การฟักสูงที่เราไปใส่ ไปใส่ที่ ตามที่เขาทดลองนะคะ ที่เราใส่กระบะน่ะนะฮะ แล้วให้เขาไข่เองเนี่ยเราไม่ต้องไปไปย้ายไปหลายครั้งนะคะคือเขาแซะไข่จากบ่อเพาะฟักมาเสร็จเนี่ย เขาก็มาขยี้ขยี้ในน้ำเลยค่ะ แกว่งแกว่งแกว่งในน้ำเลยนะคะเนี่ยอันนี้ลูกไข่เราอายุ หนึ่งเดือนนะคะ นี่นะ เนี่ยพอหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะอันนี้ได้หนึ่งเดือนนะคะเนี่ย นะประมาณสักยี่สิบลังค่ะเขาบอกเนี่ยประมาณยี่สิบลังเนี่ยเพราะไข่ตัวนั้นแม่พันธุ์เขาอายุแปดถึงสิบเดือนเนาะ เออเขาจะให้ไข่ประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยฟองเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็เอามาประมาณยี่สิบลังนะคะในบ่อ สามตารางเมตรนะคะเห็นไหมคะ เขาก็จะฟักออกเป็นตัวเป็นไข่แบบเนี้ยเป็นเป็นตัวอย่างนี้เลยค่ะ จากไข่เนาะจากไข่เข้ามาขยี้ขยี้ในน้ำค่ะมาแกว่งแกว่งแกว่งในน้ำแตกในน้ำเนี่ย นะฮะ เนี่ยแล้วเขาก็จะฟักแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีผักบุ้งให้เขาเกาะนะฮะ อันนี้คือลูกหอยเชอรี่ สีทองนะฮะอายุ ประมาณหนึ่งเดือนค่ะก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะเนี่ย เราก็จะมาคัดออกนะคะ พอหนึ่งเดือนอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะคัดตัวใหญ่ตัวเล็กออกจากกันนะคะคัดตัวใหญ่ไว้อีกบ่อหนึ่งตัวเล็กไปไว้อีกบ่อหนึ่งนะคะเพราะว่าโอกาสที่มันจะทำร้ายกันก็มีนะคะ เขาจึงเอาต้องคัดออกนะคะ นะเพราะนั้นใครสนใจลูกหอยนะคะขนาดต่างๆก็เชิญนะคะ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีค่ะ เบอร์โทรวิทยาลัยก็ ศูนย์ สี่ สอง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ถึง สี่ นะคะ แล้วทางธุรการของวิทยาลัยก็จะติดต่ออาจารย์แผนกประมงเองนะคะ เห็นไหมคะ หรือจะติดต่อ เอ่ออาจารย์เขาโดยตรงก็ได้นะคะ อาจารย์ขาวค่ะ เบอร์โทรอาจารย์ขาวเท่าไหร่คะ เบอร์โทรเผื่อเขาซื้อลูกหอย ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า สอง เก้า นะ อาจารย์อาจารย์ ชื่อ ฮะ อ๋อเบนเบนเอ่ออาจารย์เบนนะ นะอาจารย์เบนนะคะ เนี่ยมาเลยนะคะ มีขายเยอะเลยนะคะ ลูกหอย นะฮะ หอยขนาดห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาท นะคะ มีทุกไซส์ทุกรุ่นนะคะ เชิญนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเหมือนฝัน channel นะคะ